คุณที่ขอเขาแต่งงาน ขอบคุณที่ทำให้ ความฝันของเราเป็นจริง
เปิด 6 คู่รักคนดังหวานไม่เปลี่ยนใจฟูกับความสัมพันธ์ของพวกเขา หลายคู่เริ่มจากพระเอกนางเอกในละครสู่คู่ชีวิต
เพราะรักของฉันจะนานกว่านั้น นาน
มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาเสิร์ฟแฟนคลับตลอดทำเอาฟินเกินต้านค่ะ คู่ที่ 6 หมากคิมแค่เห็นสายตาก็รู้ว่าคู่นี้เขาเป็นยิ่งกว่าสามีภรรยา เพราะนี่แหละคือคู่ชีวิตครองรักกันมากว่า 10 ปีก่อนจะแต่งงานพร้อมสร้างครอบครัว บรรยากาศงานวิวาห์อบอวลไปด้วยความรักยิ่งกว่าฉากจบละคร จะอีเวนต์ไหนถ้าหมากคิมไปด้วยกันแฟนๆแทบไม่ได้เห็นเขาปล่อยมือกันเลยจ้า
Kiss me under the Paris twilight.
ล่าสุดวีช่วยกันเก็บเงินเพื่อ baby ในอนาคตแล้วด้วยทำเอาอยากเห็นหมากคิมจูเนียร์ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ คู่ที่ 5 ณเดชน์ยายาครบรอบ 13 ปีรักนี้ไม่เสื่อมคลายผัดกันโชว์ความหวานไม่หยุด
ที่รักเธอคือดวงใจของฉัน ที่รักเธอ
แถมตามไปให้กำลังใจกันแทบทุกอีเวนต์อย่างงานเปิดตัวหนังของพี่แบร์นุ้งย่าก็หอบดอกไม้มาให้ถึงที่
ขอให้มันเกิดกับรักครั้งนี้
ยิ่งนานวันก็ยิ่งหวานระมุนจนอยากให้แต่งงานกันวันพรุ่งนี้เลยโมเมนต์ตอนฟังทั้งคู่พูดถึงเรื่องทายาทในอนาคตแล้วก็ทำเอาชาวด้อมยิ้มตามที่สุดแห่งความฟินจริงๆค่ะ คู่ที่ 4 เจมส์จีโฟมหลังสวมแหวนมั่นขอแต่งงานว่าที่เจ้าสาวก็จะถนัดซ้ายเป็นพิเศษพร้อมโชว์แหวนเพชรเม็ดใหญ่กว่าตาดำยิ่งได้ฟังเจมส์จีเล่าซีนสุดพิเศษก็ยิ่งเขินแทนแต่งงานกับพ่อนะ
ตอนนั้นผมพูดกับเขาว่าขอโทษที่ช้า อย่าโกรธพ่อนะ แต่งงานกับพ่อนะครับ
ใครฟังก็กรี๊ดค่ะงานนี้คบกันมา 10 ปี in love ตลอดไม่เคยแผ่วเป็นความรักที่เสมอต้นเสมอปลายเรียบง่ายแต่มั่นคงจนเอาชนะใจแฟนคลับได้ในที่สุดนับวันก็มีคนติดตามความน่ารักของคู่นี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรือนหอก็พร้อมแล้วเหลือแค่ใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเท่านั้นแหละค่ะคู่ที่ 3 อเล็กโบใครๆก็บอกว่าคู่นี้เหมือนกิ่งทองใบหยก
ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา
ลงตัวไปหมดพอดีเป๊ะไม่ว่าจะเป็นความชอบหรือนิสัยก็ไปกันได้ทุกอย่างยิ่งนานวันพระเอกของเราก็ติดแฟนหนักต้องจับมือควงแขนให้แฟนคลับกุมอกเพราะเคมีคู่นี้เขาดีต่อใจมากพากันเฮฮาได้ตลอดจริงจังได้แป๊บๆกลับมาตลกอีกแล้วแต่บทจะสวีทน้ำตาลยังชิดซ้ายอเล็กเจอโบเซอร์ไพรส์ไปรับที่สนามบินพระเอกมาดแมนของเราถึงกับกั้นน้ำตาไม่อยู่ดูออกว่าคิดถึงนางเอกเขามากกลิ่นความรักหอมอบอวลสุดๆค่ะคู่ที่2ซีเอมี่อยู่ด้วยกันมานานจนมองตาก็รู้ใจเหมือนมีทั้งคู่ชีวิตและเพื่อนซีไปพร้อมๆกันล่าสุดเอมี่บอกถึงจะรำคาญผัวแต่ก็น่ากินและน่ารักไปในตัว
ที่ทุกคนต้องรำคาญผัวใช่ปะไม่เหรอ ก็น่ากินแต่ก็น่ารำคาญ แต่ก็น่ารักไปในตัว
เหมือนผัวเมียที่อยู่กันมา 60 ปีเลยทีเดียว ซึ่งก็มั่นใจว่าคู่นี้เขาจับมือกันไปได้อีกนาน เพราะจากคนที่ยึดตัวเองเป็นหลัก เอมี่ยอมรับว่าซีคือคนที่ทำให้เธอมองเห็นข้อผิดพลาดและปรับปรุง ส่วนซีก็บอกว่าเขาไม่สามารถไปถึงเส้นชัยโดยไม่มีเอมี่ได้ เป็นประโยคที่รู้เลยว่าทั้งคู่รักกันมากแค่ไหนคู่ที่ 1 พุทธจุ๋ยจับมือฝ่าฟันกันมาแล้วทุกอุปสรรค เรียกได้ว่าเป็นความโชคดีของกันและกันจริงๆ โดยตอนนี้พุทธและจุ๋ยก็กลายเป็นพ่อแม่ลูกสองที่รักกันเหมือนเดิมไม่เคยลดน้อยลงมีแต่จะเพิ่มขึ้นในทุกวัน แถมยังผลัดกันอ้อนได้น่ารักมาก โมเมนต์พร้อมหน้าพ่อแม่ลูกก็อบอุ่นจนคนดูยิ้มตาม พ่ออ่านนิทานกล่อมลูกได้คล่องมาก น้องพีเจก็ตั้งใจฟังนั่งนิ่ง เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเต็มไปด้วยความสุขเลยล่ะค่ะ